สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานป้าแตนถูกหวย รางวัลที่3ก็ รู้สึกดีใจแทนแกด้วยเนาะป้าแตน แกก็ได้รับความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงก่อนหน้านี้ แกก็ได้รับความกระเทือนใจเนาะ ถูกสังคม ภายนอก ที่ไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางจริงๆ ของเขาเรียกว่าสิ่งที่แก ผจญมากับตัวเอง กับลุงพลเนาะ สื่อภายนอกคนภายนอกเขาไม่รู้ ว่าแก ต้องเจออะไร ความอึดอัด อัดอั้นตันใจ ในการที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยมันเจ็บปวด สิ่ง ไม่ดีรุมเร้าสารพัด ทำให้ชีวิตของแกนี่ เขาเรียกว่าผจญมรสุมเลยทีเดียว แต่ก็ยังดีนะ ยังมีสิ่งดีๆ ให้แก คนเราเนาะเมื่อคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตอบแทน ตอนนี้มรสุมผจญชีวิตของแกกับลุงพลอยู่ มันเป็นคราวเคราะห์ เมื่อถึงเวลา ลุงกับป้าก็คงจะต้องพ้นภัย ในเมื่อเราเป็นผู้ เรารู้อยู่แก่ตัวเองว่า เรารู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด สุดท้าย ผลออกมาก็ จะพ้นภัยเองนั่นแหละสิ่งดีๆที่เรากระทำสิ่งที่ไหนที่เราไม่ได้ทำ ก็คือเราไม่ได้ทำ ท้ายที่สุดเราก็จะเป็นผู้ชนะเอง คือช่วงนี้เป็นคราวเคราะห์ ป้าแตนบอกว่าป้าแตนเกิดมาไม่เคยถูกหวยเลย คราวนี้แกโชคดีได้รางวัลที่3 2 ใบ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เขาเรียกว่าอะไร โชค ที่มาปลอบใจไงยามทุกโศก จะได้มีกำลังใจ ยังไงป้าแตนก็สู้ๆแล้วเพราะว่ามี FC คอยให้กำลังใจกันอยู่ ยิ่งเห็นข่าว ลุงเปียก ป้าบัวผัน ที่ทางตำรวจ ได้ กระทำ ในสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ครั้งก่อนนู้นที่นครสวรรค์ก็มีครั้งหนึ่ง สารวัตรโจ้เอาถุงดำ คลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตคาโรงพัก คราวนี้ลุงเปียกก็โดน ข่มขู่ เอาถุงดำมาคลุมและก็มีคลิปเสียงด้วย ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้คุยกันนั้น คลิปเสียงหลุด มันน่ากลัวจริงๆเนาะสำหรับ คนจนๆที่ไม่มีปากเสียง แต่ก็ยังดีที่มี สังคมรับรู้ เพราะเทคโนโลยี ที่ทันสมัย สังคมนี่น่ากลัวจริงๆเลย แล้วก็วันนี้วันที่18อีก2วันเนาะอีก2วันก็ บรรดาเรายูทูบเบอร์ จะไปบวชแล้ว วันที่20นี้ เป็นมหากุศลอย่างแรงเลยที่บรรดาเรายูทูบเบอร์ ได้บวช ได้อุทิศบุญกุศล ส่งกระแสจิตส่งบุญกุศลนี้ให้แก่ลุงพลกับป้าแตนให้ได้พ้นภัย พ้นจากคดีความต่างๆท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่า ลุง พ้นคดีนี้แน่นอนเลย ผลแห่งกรรมดีผลแห่งเราไม่ได้ทำ ผู้บริสุทธิ์ยังไงก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ถึงใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขา แต่ลุงพลกับป้าแตน ก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองไม่ได้ทำสิ่งนี้ยังคง ยึดมั่น ในตนเองว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด ผลสุดท้ายแล้วจะต้อง พ้นคดีแน่นอน